สวัสดีครับผมJRYนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Pirate Warrior สี่ กันอีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้ตัวละครที่เราจะมารีวิวนั่นก็คือ บุคคลที่ชั่วร้ายที่สุดในเรื่อง One Piece ครับ นั่นก็คือ โจรสลัดหนวดดำนั่นเองนะครับผม อ่า เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ขอมานะครับผมก็จะมาจัดให้ทันทีนะครับผม โอเค อย่างแรกเรามาดูชุดหนวดดำกันก่อน หนวดดำเนี่ยจะมีสองชุดนะครับ เป็นชุดก่อนเข้าโลกใหม่กับหลังจากที่เป็นจักรพรรดิแล้วนะครับผม นี่ เป็นตอนที่หนวดดำได้ผลกุละกุละไปครอบครองนะครับ กับผลความมืด โอเคก็ไม่รอช้านะครับ ผมขอใช้เป็นไอชุดนี้นะครับผมในการรีวิว ปั๊บ ไปกันเลย โอเค แล้วก็มาเริ่มกันที่แผนที่เดินทะเลนะครับ ทักษะที่หนวดดำให้มาก็จะเป็นชื่อชั้นของโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ เพิ่มพลังโจมตีใส่ลูกกระช็อก เพิ่มโจมตี เอ้ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของทักษะนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีที่เราโจมตีพวกลูกกระจอกทั้งหลายเลย โอเค แล้วก็เรามาดู skill กัน skill ก็จะมี มันคือยุคของข้า ระเบิดพลังทำให้พลังของผลยามิยามิแข็งแกร่งขึ้น ก็คือเป็นท่าระเบิดพลังของหนวดดำนั่นเอง ต่อไป บิ๊กแบง ดูดกลืนศัตรูเข้ามาด้วยความมืดมิด รูปทรงกลมที่มีความเข้มข้นสูง แล้วบดขยี้ด้วยพลังผลกุละกุละทำให้เกิดระเบิดรุนแรง เป็นท่าผสานระหว่างสองผลนะครับ ต่อไป ฟ้าดินลั่นสะเทือน คว้าชั้นบรรยากาศพลิก ฟ้าคว่ำแผ่นดินโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเป็นวงกว้าง เป็นท่าของหนวดหนวดขาวนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ Dark Matter ทำให้เกิดวังวนแห่งความมืดขนาดใหญ่ดูดกลืนศัตรูเป็นวงกว้างนั่นเอง ท่านี้ก็จะเป็นท่าของหนวดดำนะครับ ท่าผลยามิยามิ ต่อไป มืดมิดนิรันดร์ ห่อหุ้มร่างด้วยออร่าแห่งความมืด ทำให้การโจมตีของศัตรูไร้ผล ศัตรูที่เข้ามาใกล้จะถูกกลืนเข้าไปในความมืดได้ชั่วขณะหนึ่ง ก็คือใครที่โจมตีเราจะเข้าไปอยู่ความมืดนะครับ ต่อไป วังวนแห่งความมืด ดูดศัตรูที่อยู่ด้านหน้าในวงกว้าง ให้เข้ามาหาด้วยพลังของผลยามิยามิ แล้วทำให้กระเด็นออกไปด้วยพลังของผลกุระกุระ เป็นท่าที่คล้ายๆกับท่านี้นะครับ อยู่ไหนวะ เป็นท่าที่คล้ายๆกับท่าบิ๊กแบงนะครับ แต่ว่าเบากว่า โอเค ต่อไปนะครับ Liberation ก็คือท่าปลดปล่อย ปล่อยศัตรูที่กลืนกินเข้าไปด้วยพลังของผลยามิยามิ ให้กระเด็นออกไปด้านข้างหน้า โอเค ต่อไปนะครับ กระสุนมืด สร้างลูกบอลแห่งความมืดที่ดูดศัตรูเข้ามา ก็เหมือนสร้าง black hole นะครับ ขึ้นมาเฉยๆแค่นั้น โอเค เดี๋ยวผมมาจัด skill ก่อนนะครับ ก็จะเอาไปประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ปั๊บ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  นี่ด้าน ประมาณนี้นะครับ ส่วนทักษะที่ผมใส่ไปจะเป็นแมวขโมยนักสะสมเหรียญครับ จะได้เอาไว้ฟาร์มด้วยครับ ฟาร์มของ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีท่าต่อสู้พิเศษอะไรพวกนี้ครับ แต่จริงๆแล้วไม่แนะนำไม่ใส่อย่างนี้นะครับผม บางคนก็ใส่ใส่ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ผมใส่แบบ ตามใจฉัน โอเค แล้วก็จัดทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ รู้สึกจะได้ด่านเป็นโอเค Water Seven นะครับผม อุ๊บ จากการหนวดดำ แล้วผมก็รู้สึกว่าหนวดดำจะเป็นตัวที่เกรียนตัวหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะ โจมตีแรงมาก ในระดับหนึ่ง ดูด ดูด แล้วก็ ต่อย แล้วเคลียร์ศัตรูไวนะครับ เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ใช่ตัวใหญ่อะแต่เคลียร์ศัตรูไวอะ ค่อนข้างที่จะโหดมาก ท่านี้ไป ต่อย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โอ้ <laughs> กระตุกออกมาก่อน หนึ่งสองสามดูด โดนแบ็คโฮ จัดเลย บิ๊กแบง เฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะมืด กระแทกเข้าไปนะ โหรอแทบไม่เข้าเลย เปล่งพลังเลยแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่โอ้ นี่ไงนี่ไง ลูมอะไรบ่อยๆจัดไปผลกุละกุละ แตก โอเคไปต่อนะครับ <laughs> เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยทาฟาก้ารอล่อมาซะ นี่ไงปึ้ม โหดูดิ แทบแตกอะ แล้วก็แตกไปที่เรียบร้อย ไปต่อนะครับ ปั๊บฟ้าชก กระทืบสามอีก หนึ่งสองสามสี่ เปี้ยง ดูดเนี่ยครับอันนี้ก็ใช้อนาล็อกขยับดูดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อย นี่ไงแตกหนึ่งพันตัวแล้วภายในเวลากี่นาทีเองเนี่ย <laughs> ไม่กี่นาทีเองอะหนวดดำล่อไปพันตัวแล้ว จากการไอ้ ลูกกระจอกก่อนครับ โซโลโซโลดูด ดูดดูด ดูดเข้ามาให้หมดนะ หลังจากนั้นก็ ซัดเข้าไป โอเคเหลือโซโลตัวเดียวนะครับเราก็จะยึดพื้นที่นี้ได้ละ นี่ไงโซโล ดูดโอ้ดูดไม่โดน จัดบิ๊กแบงให้โซโลเขาหน่อย แล้วเพิ่มความแรงก่อนนะครับ แล้วก็บิ๊กแบง ดูดแล้วก็ชกเปี้ยงแตกทีเดียวแตกนะครับ <laughs> อุ้ยกราฟ กราฟมาไหนนะ ต่อยเข้าไป นี่ไง วีรบุรุษแห่งสงคราม เฮ้ยไม่ใช่วีรบุรุษทหารเรือ เปี้ยง ตามไปล่อตามไปล่อ จัดบิ๊กแบงเข้าไประยะประชิด แตกแน่ บึ้มเอ้าไม่โดน ไม่โดนทางนั้น งั้นต้องผลกุลากุลาละ โดนไหม โดนอยู่แต่ไม่ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้โห แรงเกินแรงเกิน นี่ไงชกเขาให้ โอ้ยโอ้โหแรงว่ะแรงว่ะกราฟแรงว่ะ โอ้โอ้โอ้ขยับออกมาก่อนโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยจะตายจะตาย โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยจะตายจะตายเฮ้ยหลบหลบ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย โอ้ยเกือบตายเลย
あの青二歳が
มีทิศตายอยู่นะครับเนี่ย
のし上がると。
ตายได้เลยนะเนี่ย ต้องรอมันให้ตายก่อน ต้องมาหาเก็บเลือด กราฟแตกกันนะครับ อุ้ยหนีหนีหนี อุ้ยเลือดปะเนี่ยเลือดปะเนี่ยโอ้โหเต็มหลอดเกือบตายไป เบ่งพลัง ต่อนะครับต่อนะครับ โอ้ล็อกล็อกล็อกประตูหน่อยล็อกประตูหน่อยเออ นี่ไงนี่ไง ดูดดูดแล้วก็ล่อซะ บึ้มบึ้ม บึ้มได้แล้ว บึ้มก็ให้ แตกซะเรียบร้อย โหเกือบตายเมื่อกี้โดนกราฟเล่นมาแทบแตก
不本意ではあるが、
โอเคไปต่อนะครับเด็กตัวหนึ่งที่เราต้องจัดการ
加勢してやるぞ、マクス。
แป๊บเดียวรอดพันสี่แล้ว บึ้ม เจอใครเขาก็ได้โหเจอตัวป่วนด้วย นี่ไงกาวเดอะเซโค เออเออ
美味しいとこ持ってんじゃねえか。
โอ้ยพายุ โอ้โอ้โอ้ มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วบิ๊กแบงไปหนึ่งที ดูด ชกเข้าให้แตก ร้องร้องแตกลูฟี่นะครับมาข้างหลัง หมวกฟางลูฟี่ บึ้มก็ให้ ปล่อยไปก่อนนะครับลูฟี่เราจัดการในพวกนี้ก่อน ดูด บึ้มนะ ดูดอีก บึ้มอีก โชกเข้าให้ อะไรอะ อ่ะพวกหัวหน้าโผล่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจัดการลูฟี่ก่อนนะครับ ก็โชกเข้าให้ เฮ้ยลูฟี่อ่ะโอ้ ดูดเข้ามาครับโอ้โหโดนแก้ทาง จัดเลยแล้วกันตรงนี้ ไอ้นี่เยอะดิ นี่ไงแตกไปสาม ออกไปล่อลูฟี่กันนะ
この縄張りは渡さねえ。
อยู่ไหนเอ่ยหมวกฟาง ระยะนี้ไม่น่าพลาด บิ๊กแบง จากเต็มหลอดอยู่นี้เหลืออะไร โอ้โหโดนครึ่งเดียวเองเหรอ เบ่งพลังก่อนนะครับเราต้องรอลูฟี่แล้ว ลูฟี่น่าจะโหดลูฟี่น่าจะโหด
人生も相当いい。
นี่ไงพายุ ต่อย บึ้มเข้าไป แต่หลังจากเบ่งพลังแล้วก็งั้นๆนะครับ <laughs> ดูต่อยโอ้ บึ้มซะ โอเคไปต่อนะครับ เก็บพลังไว้ก่อน เอาไปใช้กับตัวโน้น เราต้องไปตีหัวหน้าใหญ่เลยไม่งั้นเราตายเนี่ย <laughs> ไม่งั้นเราแพ้แน่ เฮ้ยเลือดเลือดเลือด นี่ไง เก็บอีกเก็บอีกเอออยู่ไหนวะ หัวหน้ามาคือใครไอเบส อ๋อนี่ไง บิ๊กแบงระยะนี้ โดนหมดตรงนั้น ดูดิครึ่งหลอดเบส แล้วเบสว่าไงครับน้องเบส ดูด บึ้มก็ให้เบ่งพลังรอ แล้วก็ผลกุลากุลาก่อนหนึ่งทีนะครับ ถ้าใช้พลังนี่คือโอ้โหแตก จบอะก็คือถ้าใช้พลังก็คือจบกันหมดอะ ดูเลย ความแรงของโจรสลัดหนวดดำนะครับ โหดมาก แต่เกือบโดนกราฟล่อไปแหกเหมือนกัน ก็ตามคอนเซปต์นะครับแรง S อย่างไม่ต้องสมก็ใส่ เรียบร้อย โอเคเซงโงคุเวลห้า ปั๊บ ยังโหดนะครับหนวดดำ ไอพวกสี่จักรพรรดิอะผมเห็นโหดทุกตัวเลย <laughs> โหดทุกตัว โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนวดดำนะครับผม ก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจ Facebook ด้วยนะครับผม เวลาผมลงคลิปใหม่ผมจะโพสต์ในนั้นเหมือนกันนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บาย